สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาทำการสอนเรื่องจำนวนตรรกยะนะครับ ซึ่งเราได้สรุปกันไปแล้วว่าจำนวนตรรกยะมันคืออะไร นะครับ แล้วก็ ครูจะมาทบทวนซ้ำให้กับพวกเราอีก แล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้าย คลิปสัก 3 ข้อนะครับ ซึ่งเราก็ได้ สรุปไปแล้วว่า จำนวนตรรกยะนั้นมันคืออะไรนะครับจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน a ส่วน b นะครับเมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ b ไม่เท่ากับ0นะครับเพราะอะไรเราถึงบังคับว่า b ถึงไม่เท่ากับ0หรือตัวส่วนเป็น0ไม่ได้นะครับ ถ้าตัวส่วนเป็น0เศษส่วนนั้นจะไม่มีความหมายทันที นะครับเพราะฉะนั้น จำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้ว่าจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น แต่เราสามารถเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้นะครับ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนได้อย่างไรนะครับ โดยการตั้งหารนะครับซึ่งเราคุ้นเคยกับ ว่าการหารยาวนะครับการหารยาว <coughs> เช่น อันนี้คงชัดนิดนึงนะครับ 9 ส่วน 4 นะครับ9ส่วน 4 ตัวนี้เราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ ทศนิยมนะครับเราก็จะทำการตั้งหาร ตัวเศษจะไปเป็นตัวตั้ง ตัวส่วนจะไปเป็นตัวหารนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ดำเนินการหารได้เลยนะครับที่เราเคยหารมาแล้ว <coughs> 4 ไปคูณกับจำนวนอะไรได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับ 9 นั่นก็คือ4คูณ2เป็น8นะครับ8นำมาลบกัน 9ลบออก8ก็เหลือ1นะครับก็เหลือ1แต่เราต้องการให้เป็นทศนิยมเพราะนั้นหลังเลข9ตัวนี้เราสามารถใส่0ได้อีกเยอะแยะมากมายแต่เราต้องใส่จุดทศนิยมก่อนก็เป็น 9.00 ต่อไปอีกได้เรื่อยๆนะครับ ต่อมา จำนวนนี้ ลบกันแล้ว9ลบ8เหลือ1 เหลือ 1 ต่อมา ตัวตั้งตัวถัดไปก็คือเลข 1 4 ไปหาร 1 ไม่ได้ 4 ไปหาร 1 ไม่ได้ แต่เราก็ต้องดึง 0 ตัวนี้ลงมา เพราะตัวตั้งมันน้อยกว่า ตัวหารนะครับ เราก็ดึง เลข 0 ตัวถัดไปลงมา จาก 1 ก็จะกลายเป็น 10 ต่อมา จำนวนเลข 10 นี้จะเป็นตัวตั้งตัวถัดไป <coughs> ต่อมาก็เอา 4 ตัวนี้ 4 ไปคูณกับจำนวนอะไรได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับ 10 ก็ 4 2 เป็น 10ลืมขั้นตอนไปนะครับ ก่อนที่เราจะดึงเลข 0 ตัวนี้ลงมานะครับ เราข้ามจุดทศนิยม เพราะนั้นเราก็ต้องใส่จุดทศนิยมที่ผลลัพธ์ก่อนนะครับ ค่อยดึงเลข 0 ลงมาได้นะครับต่อไป 4 คูณจำนวนอะไรได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับ 10 ก็คือ 4 คูณ 2 เป็น 8 นะครับ ต่อมาก็นำมาลบกัน 10 ลบออก 8 ก็เหลือ 2 นะครับ เหลือ 2 เพราะนั้นจำนวนหลัง จุดทศนิยมตัวนี้เราสามารถดึงลงมาได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่จุดทศนิยมอีกครั้ง เพราะว่าเราใส่ไปแล้วนะครับ เพราะนั้น 20 จะเป็นตัว ตั้งตัวถัดไปนะครับ 4 คูณจำนวนอะไร ได้เท่ากับ 20 หรือใกล้เคียงก็ 4 คูณ 5 4 คูณ 5 เป็น 20 ลบกัน เหลือ 0 นะครับ ถ้าตัวตั้งเป็น 0 แสดงว่าสิ้นสุดการหารได้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ จะได้ ผลลัพธ์ก็คือ 2.25 นะครับ 2.25 หรือเราสามารถใส่เลข 0 หลัง เลข 5 ได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบนะครับ เครื่องหมายลบนะครับ เราก็สามารถดำเนินการหารได้เหมือนเดิมนะครับ โดยเราจะพักเครื่องหมายลบไว้ก่อนนะครับ เอาเฉพาะ จำนวน7ส่วน11นี้มาเป็นตัวตั้งแล้วก็ตัวหารนะครับ ส่วนการหารก็สามารถดำเนินการได้เหมือนกันกับ ตัวนี้นะครับ พอหารเบ็ดเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นลบ7ส่วน11เท่ากับลบ 0.6363 อย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ที่จุด3จุดก็แสดงว่ามันมีอีก3อีกเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะนั้นเราสามารถเปลี่ยนจาก เศษส่วนให้มาเป็นทศนิยมได้ตามนี้นะครับ สังเกตว่า9ส่วน4 9ส่วน4หลังเลข5ต่อไปนี้จะเป็นเลข0ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ <coughs> ลบ7ส่วน11นั้น มันจะเป็นยังไงกันหลังจุดทศนิยมจะเป็น6 3 6 3ที่จุด3จุดก็แสดงว่าเป็น6 3 6 3 6 3ไปอีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะนั้น จะ เป็นอย่างไรนะครับ <coughs> ก็มาดูตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ5ส่วน8 5ส่วน8นะครับเมื่อเราหารออกมาแล้ว นะครับมันก็จะได้ 0.65 0.625 0000000 ไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเราก็สามารถเขียนได้เป็น 0.6250 แล้วก็มีจุดข้างบนตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เพราะว่ามันซ้ำตัวนี้นะครับเราก็สามารถใส่จุดบนเลข0ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่าอย่างไรนะครับ ตัวนี้อ่านว่า 0.62500 ซ้ำมันซ้ำที่เลข0ใช่ไหมครับ ซ้ำที่เลข0ก็อ่านตัวซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ต่อมา7ส่วน15เมื่อหารกันเรียบร้อยจะได้ 0.466666666 ไปโดยที่ไม่มีสิ้นสุด เพราะนั้นเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมแบบซ้ำ เป็นสัญลักษณ์ได้ก็คือ 0.466 ซ้ำอ่านว่า 0.466 ซ้ำนะครับ <coughs> ตัวต่อมาลบ50ส่วน33นะครับเราก็ดำเนินการหารได้ลบ 1.515151 นักเรียนจะเห็นว่ามัน ซ้ำ2ตัว51 51แสดงว่าต่อไปก็จะเป็น51 51ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ได้อย่างนี้นะครับ ลบ 1.5151 ซ้ำ ฟังดีนะ อ่านว่าลบ 1.5151 ซ้ำนะครับ อันนี้คือซ้ำ2ตัวนะครับ ต่อไป เดี๋ยวมองไม่เห็น 11 ส่วน 37 11 ส่วน 37 นะครับ เมื่อหารกันเรียบร้อยก็จะได้ <coughs> 0.29529 ขออภัย 0.297 297 297 นะครับ เพราะฉะนั้นซ้ำ3ตัว 3ตัว 3ตัว เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์ของทศนิยมซ้ำ ก็คือ 0.297 ซ้ำ3ตัวก็ 2 9ซ้ำ3ตัวก็ 297 ซ้ำ นะครับ อ่านให้หมดทุกตัวก่อนแล้วค่อยพูดคำว่า ซ้ำครั้งเดียว นะครับ ปรับกล้องนิดนึง <coughs> ปรับกล้องนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันซ้ำ3ตัวนะครับซ้ำ3ตัว ซ้ำ3ตัว เมื่อซ้ำ3ตัวเราก็เขียนจำนวนซ้ำทั้ง3ตัวลงไปเลยนะครับ ก็จะเป็น 0.297 297 ซ้ำนะครับ อ่านให้ครบทุกตัวก่อนแล้วค่อยพูดคำว่าซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไป ลบ 83 ส่วน 275 เมื่อหารเรียบร้อยนะครับได้ลบ 0.301811818 จะเห็นว่าซ้ำที่เลข 18 18 18 ซ้ำ2ตัว <coughs> นั้นเรามาเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ก็คือ ลบ 0.3018 ตัวไหนที่ซ้ำให้อ่านอีกรอบหนึ่ง นะครับ ฟังให้ดีนะครับ ลบ 0.3018 18 ซ้ำอีกรอบ ลบ 0.3018 18 ซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็หารเป็นแล้วก็ อ่านเป็นเขียนเป็นนะครับ <coughs> ทีนี้เรามารู้จักว่า ทศนิยมที่เรากล่าวมาทั้งหมดเมื่อกี้ เราจะเรียกว่าทศนิยมอะไรบ้างนะครับ 1นะครับ ทศนิยมซ้ำศูนย์ <coughs> ทศนิยมซ้ำศูนย์ ก็ ความหมายก็บอกในตัวแล้วว่าซ้ำศูนย์ ก็แสดงว่ามันซ้ำที่เลขศูนย์นะครับ เช่น 0.300 ซ้ำเขียนเป็น 0.3 ได้เลยนะครับ เพราะว่าเลขศูนย์หลังจุดทศนิยมจะไม่มีความหมาย เราสามารถตัดทิ้งได้เลย นะครับ 2.6500 ซ้ำเขียนได้เป็น 2.65 ได้ตามนี้นะครับ ตัด ตัวซ้ำ ที่เป็นเลขศูนย์ได้เลยนะครับ ตามนี้ และ ลบ 1.835200 ซ้ำก็เขียนเป็นลบ 1.8352 ได้เลย ตัดศูนย์ออกไปนะครับ ถ้าไม่มีเลขศูนย์หรือเลขอะไรตามตัว หรือไม่มีตัวซ้ำอื่นๆ อย่างนี้นะครับ เช่น 0.3 ให้เรารู้ว่ามันเป็นทศนิยมซ้ำศูนย์ได้เลยนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูตัวนี้ <coughs> ข้อ2นะครับ ทศนิยมที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์ ก็ถ้าไม่ซ้ำศูนย์มันก็จะไปซ้ำที่ตัวเลขอื่น แล้วก็เขียน เครื่องหมายที่เราอ่านว่าซ้ำเป็นจุดทึบนะครับ จุดทึบ ต้องเขียนให้ถูกด้วยนะครับ ไม่ใช่จุดโปร่งให้เป็นจุดทึบนะครับ ก็จะเป็น 0.2979 97 ซ้ำซ้ำที่ 97 นะครับ 5.3874 3874 ซ้ำนะครับ ถ้าตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไป เราจะเขียนจุดที่ตัวแรกกับตัวสุดท้ายพอ แต่ให้บ่งบอกว่าทั้งหมดนี้มันซ้ำกัน นะครับ ต่อมา 1.88 ซ้ำนะครับจำนวนเหล่านี้เราเรียกว่าทศนิยม ที่ทศนิยมซ้ำที่ไม่ซ้ำศูนย์นะครับ <coughs> ก็จะได้ตามนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นักเรียนก็คงจะเข้าใจนะครับแล้ว ต่ออีกคลิปหน้านะครับจะเป็นแบบ ตัวอย่างนะครับแล้วก็แบบฝึกหัดท้ายคลิปนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ